สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็ได้ลงเกี่ยวนาของแม่ผมแล้วนะครับไม่ใช่ของผมเพราะแม่ยังไม่โอนให้ <laughs> นะครับผมวันนี้ก็ มาลงอีกเจ้าหนึ่งแล้วครับผมของแม่ผมนะครับผม วันนี้ก็ได้เกี่ยวแล้วเรียบร้อยนะครับผมนึกว่าได้พรุ่งนี้นะครับ ก็เกี่ยวเลยนะครับเวลามีพอที่มาเกี่ยวของเจ้าอื่นก็ลงของแม่ผมเลยนะครับผม ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และแชร์ช่องของผมด้วยนะครับทาง YouTube และ Facebook และ TikTok นะครับแล้วก็ ไอ จี ด้วยนะครับภาพสวยๆนะครับผมยังไงก็รับชิมรับเอ้ย ไปรับชมคลิปกัน ได้เลยครับแบบเต็มๆครับผมกับบรรยากาศทุ่งนา ดีมากเลยครับดูเฮ้ย บรรยากาศทุ่งนาครับผมประมาณนี้รับชมคลิปได้ครับ โอ้เดี๋ยวแล้ว แล้วก็เป็นเจ้าที่สามแล้วนะครับผม ที่เช้าก็ไปเก็บงานที่ฝนตกไม่ได้เกี่ยว ครับผม เช้าก็ไปลงอีกงานหนึ่งนะครับแล้วก็มาอีกงานหนึ่งเป็นเจ้าเจ้าที่สามครับวันนี้ครับ ที่ไปเก็บงานช่วงเช้าไม่นับนะครับ อันนี้ก็ประมาณแปดไร่ครับผม เป็นนาของแม่ผมเอง นะ ดูได้กี่อุ้มครับนึกว่าไม่ได้ขนาดนี้ครับแรงจัด ครับรถเกี่ยวใหญ่อีกคันนึงครับ เกี่ยวอยู่นู่นครับผม คันเกี่ยวคันเล็กครับ ทีมงานติดอยู่นู่นครับ ข้าวบางครับผม เลยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เตือนแล้วครับเต็มแล้ว เต็มไหมเป็นไง โอ้เต็มอุ้มแล้วครับผม จัดไปให้เต็มเลยหรือพี่ ได้สักสองกลมก็พอแล้วไม่ต้องอะไรเยอะ ข้าวเต็มแล้วครับผม เกี่ยวก็จะตกเอ้า คลิปก็จะถ่ายเออ พอดีพอดีเสร็จนานนี่พอดีแหละ ที่เหลือจะได้หนึ่งอุ้มหรือเปล่าครับผม นี่เหลืออีกประมาณหนึ่งวิกครับ วิกเล็กแล้วก็วิกใหญ่ติดถนนติดฝั่งโน้นครับ ที่ต้นไม้เยอะๆครับผม ไม่รู้รอลุ้นครับว่าจะได้อีกหนึ่งอุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวอุ้มนี้เสร็จไปเลยลูกพี่ แล้วครับผมเต็มหนึ่งอุ้มแล้วแบบเต็มเต็มเลย